ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
สาธุสาธุสาธุเด้อแม่ตะเคียนมื้อนี้ผู้ข้าได้นำผ้าแดง ผ้าแดงเจ็ดผืนพร้อมทั้งพวงมาลัยสิบเก้าพวง มาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานเด้องวดหน้าจั่งสิมาลำสู่ เบิ่งสาธุสาธุสาธุลูกหลานให้ลูกหลานเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้แม่ครูนำผ้าแดงนะคะ มา ถวายแม่ตะเคียนเจ็ดผืนเนาะค่ะ
ผ้าแดงเจ็ดผืนเนาะค่ะ
พร้อม ผ้าแดงเจ็ดผืนพร้อมทั้ง
พวงมาลัยสิบเก้า
พวงมาลัยค่ะพวงมาลัยสิบเก้า
ค่ะ
หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ดผืนเนาะค่ะ ผ้าแดงเจ็ดผืนค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ นี่ คือพอดีลั่นโมงค่ะ <laughs> กำลังยิงจับซอยแม่ อืม นี่เด้อค่ะ ผ้าแดงเจ็ดนะคะ ขออนุญาตเด้อแม่ตะเคียนเด้อเอาพวงมาลัยมา พวงมาลัยสิบเก้านะคะ งวดสิมาให้โชคให้หมานเด้อสิได้มาลำให้ฟังสิได้มาลำให้เบิ่ง เอานางรำมางวดนี้ ปู่ว่าเอาส่ำนี้ก่อน งวดหน้าจั่งว่ากันใหม่ เอามามาถวายเด้อแม่ตะเคียนเด้อ พวงมาลัยสิบเก้าเด้อค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือพวงมาลัยสิบเก้าพวงนะคะที่ปู่บอก ปู่เพิ่นก็บอกว่า ผ้าแดงเกต ผ้าแดงเกตพวงมาลัยสิบเก้าเด้อค่ะเด้อนี่แหละค่ะสิบเก้าพวงนะคะ
ค่ะ
นี่แม่ครูก็ได้ จัดเรียบร้อย นี่ค่ะ ว่าสิจุดธูปเนาะค่ะ ปู่ก็เลยว่า บ่ทันจุดว่าซั่นงวดนี้บ่ให้จุด <laughs> สงสัยปู่สิให้จั่งซี้บ่เนาะน้องหญิง
ค่ะ
พวงมาลัยเกศเด้อค่ะเด้อผ้าแดง พวงมาลัย
ผ้าแดงเจ็ด <laughs> พวงมาลัย
<laughs>
สิบเก้าเด้อค่ะ
พวงมาลัยสิบเก้าเนาะค่ะ
เจ็ดหนึ่งเก้าเด้อค่ะ
ผ้าแดงเกศหรือว่าเจ็ดหนึ่งเก้าเด้อค่ะเด้อค่ะ
ค่ะ
เฮงๆรวยๆนำกันสาธุ แม่ตะเคียนเอ้ยให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนำกันเด้องวดนี้ได้เฮ็ดได้สร้าง งวดหน้าก็สิได้เฮ็ดต้นเงิน มาร่วมถวาย นำกัน แม่ตะเคียนนี่ล่ะเอาช่วยให้ได้ แรงหนึ่งแรงผลักดันเนาะ อ่า พวงมาลัย สิบเก้านะคะ อย่างสวยงามเด้อแม่ตะเคียน นี่แหละค่ะแม่ครูก็นำมาถวายแล้ว เอาบัดนี้ให้ เอฟ ซี ลูกหลานโชคโชคมันหมานเด้อแม่ตะเคียนเด้อ บัดนี้เอาแม่ ผู้ขาก็ไปนำ เอาให้เพิ่นส่องเบิ่งมื้อนั้นแม่ครูเห็นเลขห้าเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่น้องหญิง
แม่นค่ะ
แต่มันเป็นห้าเจ็ดงวดก่อนนี่ก็ ก็คือปู่ว่าจั่งใดก็น้องหญิงน้ำแดงห้าขวดเนาะน้ำแดงห้าขวดผ้าผ้าเกล็ด
ค่ะ
แล้วพวงมาลัยเก้าห้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดออกทั้งสามตัวแต่ว่างวดนี้
แม่นค่ะ
อืมงวดนี้คือ คือผ้าแดงเกล็ดพวงมาลัยสิบเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าก็ได้เนาะค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ก็ เดี๋ยวหาเบิ่งนำลำต้นแม่ตะเคียนเนาะค่ะเพราะว่า แม่ครูบ่ได้จุดธูปเนาะค่ะเพราะว่าปู่เพิ่นว่าบ่ต้องจุดว่าซั่นงวด ค่ะ ก็เลยตามปู่เนาะค่ะเนาะ ให้แม่ตะเคียนเพิ่นโปรดภายให้น้องหญิงส่องเบิ่งให้ ว่าสิเป็นตัวใด เดี๋ยวหาเพิ่นก่อนเด้อค่ะเด้อ ส่องไปนำกันเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นอาจสิ คิ้วกว่าเราก็ได้แม่นบ่ น้องหญิง
ค่ะ
เออเห็นหม้องใดก็จั่งบอกกันเดี๋ยวแม่เบิ่งต้นนี้ก่อนต้นที่แม่ครูเคยเห็นหาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ว่าหน้าพ่อเฒ่า ต้นหนาต้นเฒ่าต้นหัวนี่ก็เห็นหมาเพิ่นเพิ่นหาตัวใด มันจะเขียนอยู่ลำต้นเนาะ เบิ่ง งวดนั้นแม่ครูมาส่องเบิ่งอยู่นี่เห็นเลขห้าตัวเดียวเนาะค่ะ แต่งวดนี้เอาหาเบิ่งดูน้องหญิงสิเห็นคือแม่บ่ อืม หรือแม่นมันได้แล้วหรือแม่นปู่เลาให้แล้วหั้นนะ เพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องจุดว่าซั้นแม่ครูก็เลยบ่ได้จุดเนาะค่ะ แต่ว่างวดก่อนแม่ครูเห็นอยู่ต้นนี้มีห้า เดี๋ยวนี้บ่ทันเห็นโตใดเด้อค่ะเด้อหาส่องเบิ่ง ส่องเบิ่งตามลำต้นเนาะค่ะผู้ลางคนเพิ่นก็เห็นเด้อค่ะ งวดก่อนเห็นห้า งวดนี้แม่ตะเคียนอยากได้ผ้าเจ็ดสีก็ให้เห็นอีกเด้อ ให้เห็นสองตัวตรง หรือมันสิได้แล้ว หรือมันสิได้สิบเก้าแล้ว ผู้นำถวายก็คือพวงมาลัยสิบเก้านะคะสิบเก้าแล้วก็พร้อมกับผ้าเจ็ดสีนะคะ ผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
ผ้าแดงเจ็ดผืนเนาะค่ะ <chuckles>
ผ้าแดงเจ็ดสี ผ้าแดงเจ็ดผืน <laughs> เว้าผิดค่ะ
ค่ะ พวงมาลัยสิบเก้าพวงเด้อค่ะ
ผ้าแดงเจ็ด เออพวงมาลัยสิบเก้าเนาะค่ะ นี่แหละค่ะหาซองอยู่ หาซองอยู่แสดงว่าก็สิได้แล้วค่ะคือ เจ็ดหนึ่งเก้า
ค่ะปู่ตาก็ให้เด้อค่ะ
หรือว่าเก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าเจ็ดกับหนึ่งเก้าเด้อค่ะ
แม่นบ่วะ
แม่นค่ะ
เออนั่นแหละ นี่ล่ะปู่ก็เลยว่าเอามาถวายเพิ่นซื่อๆงวดนี้บ่ได้รำว่าซั่นว่า ก็แม่ครูก็เลยจัดตามปู่ว่าเนาะค่ะ ปู่เพิ่นว่าจั่งใดก็ได้เฮ็ดจั่งซั้นเนาะค่ะ ว่าบ่ต้องจุดสงสัยว่าปู่ก็บ่อยากให้ ลูกหลานเสียเงินเนาะค่ะหลายโตเนาะค่ะเราก็พิจารณาเบิ่งคำเออจะเป็นปัญหาเพิ่น พวงมาพวงมาลัยสิบเก้าผ้าแดงเจ็ดผืนนะคะเจ็ด เจ็ดหนึ่งเก้าหรือว่าเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะเนาะพิจารณาเด้อค่ะเด้อทั้งสามตัวค่ะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้านี่แหละแต่นี่แม่ครูซองบ่เห็นจักตัวเลย มีผู้เห็นบ่ล่ะค่ะ น้องหญิงเห็นจักตัวบ่น้องหญิง
ยังเลยค่ะ
<laughs> น้องหญิงแต่บ่เห็นแม่นบ่
<chuckles>
สงสัยได้แค่นี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะให้ เอฟ ซี โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆเด้อค่ะใส่วันที่หนึ่ง เพราะว่า เพราะว่าปู่เพิ่นก็ให้ปัญหามาอยู่ดอกค่ะเทิงปัญหาว่าเครื่องบินเท่าใดก่อนน้องหญิง
เครื่องบิน
เก้าหยังก่อเก้าแปดเจ็ดบ่
ค่ะ เก้าแปดเจ็ด เก้าเจ็ดแปดนี่ค่ะ
ค่ะค่าเครื่องบินเก้าแปดเจ็ดเด้อค่ะค่าเครื่องบินเก้าแปดเจ็ดปู่ว่า
ค่ะ
นั่นล่ะค่ะ แล้วเราก็พิจารณาเบิ่ง ซ่อมเบิ่งหาเบิ่งเลขน่ะบ่เห็นจักตัวเลยค่ะ บ่แดงขึ้นให้จักตัวเลย แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นตาดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เห็นเดะ เพิ่นเห็นนำลำต้นบางเทื่อบางทีให้น้องหญิงส่องให้ นี่ล่ะงวดนี้จั่งใดก็ให้ได้ ให้ลูกหลานได้เพราะว่าร่วมสร้างร่วมแปลงกันไปเนาะค่ะประตูโขง ประตูโขงยังบ่แล้วเสร็จเนาะค่ะ ค่อยเฮ็ดไป อืม บ่ปรากฏขึ้นให้เห็นเลยเนาะ ปู่บ่ให้จุดธูปแม่ครูว่าสิจุดธูปปู่ว่าบ่ต้องจุดว่าซั้น <laughs> เพิ่นบ่ให้จุดก็แสดงว่าพวงมาลัยได้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ผ้าแดงเจ็ดผืนเจ็ด แล้วก็พวงมาลัยสิบเก้านะคะ
ค่ะ
ก็ได้เท่านี้ล่ะเนาะแฮ่งซื้อง่ายแม่นบ่น้องหญิง
ค่ะคลิปเก่าเก่าปู่ตาก็เคยบอกไว้เด้อค่ะ
เออ
เก้าเจ็ดกับหนึ่งเก้า
คือเก้าเจ็ดกับหนึ่งเก้าแม่นบ่
ค่ะ
เก้าเออแม่นอีหลีเก้าเจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าบ่เจ็ดหนึ่งเก้าตัว ประตูเดียวกันแม่นบ่
ค่ะ
นี่แหละค่ะ อันนี้ก็บ่มีเนาะค่ะ พวงมาลัยอย่างสวยงามนี่นั่นอยู่ สิบเก้าพวงเด้อค่ะเด้อ อาหันออกสิบเก้าอีหลีให้ลูกให้หลานได้ทั่วถึงกันเด้อ ด้วยบารมีทุกพระองค์นี่ล่ะแล้วก็เรื่องขอพรจากแม่ตะเคียน ก็สิได้มารำถวายนำแล้วก็สิเฮ็ดต้นเงินเนาะค่ะร่วมถวายทางวัด โพชัยบ้านเตาไหนำเนาะค่ะ ได้บางหันก็ได้ค่ะแต่ว่ามันก็บ่ทั่วถึงกันเนาะค่ะ ได้เป็นบางคน ผู้ว่าโชคบ่คือกัน นี่ล่ะ แม่ครูก็นำมาถวายเรื่อยผ้าแดงเพิ่นมักผ้าแดงต้น ต้นนี้ชอบผ้าแดง เดี๋ยวจั่งใดมื้อ แลงจั่งค่อยติดตามอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
รอติดตามอีกว่าปู่สิว่าจั่งใดในเมื่อได้มาแล้วเนาะค่ะได้มาบอกได้บังกล่าวเพิ่นเรียบร้อย จั่งใดแม่ครูก็ขออวยพรให้เนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อเฮงเฮงรวยรวยปังปังไปนำกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุสาธุสาธุค่ะ